สวัสดีนักเรียนนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธงชาติ แล้วก็ถามเกี่ยวกับว่าประโยคถามตอบว่าธงชาตินี้คือประเทศอะไรใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้ววันนี้เราจะมาถามถึงคนบ้างนะคะอ่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ก็คือยาวนิดนึงนะคะนักเรียน asking and saying where people live ก็คือให้เราถามและพูดคุยเกี่ยวกับว่าประชาคนคนนั้นน่ะอาศัยอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ คือเราจะมาดูว่าคนเนี้ยเราจะถามว่าเธอมาจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเป็น A กับ B ที่สนทนากันใช่ไหมคะอ่ะประโยคสนทนา A A ก็จะพูดว่า Where are you from? Where are you from? Where แปลว่าที่ไหน are you ก็คือคุณ คุณมาจาก from ก็คือจากนั่นเองค่ะ Where are you from? แล้วก็ question mark เป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ Where are you from ก็คือคุณมาจากไหนนั่นเอง มาจากไหน มาจากประเทศอะไรนั่นเองนะคะ เมื่อเราถามแล้ว B ก็ตอบว่า I'm from หรือว่า I am นะคะ เราจะย่อเป็น am I'm from แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศนะคะอ่าสมมุติคนนี้มาจากประเทศสเปน ดูจากการแต่งตัวใช่ไหมคะ I'm from Spain อ่าโอเคอ่ามาดูประโยคถัดไปอ่าไม่ไปอ่ามาดูกันอ่าผู้ชายคนนี้ถาม Where are you from? B ก็ตอบว่า I'm from Spain นะคะ สวยๆนะคะ ชุดชุดประจำชาติของสเปนผู้หญิงนะคะจะเป็นชุดสีแดงแบบนี้นะคะ ต่อไป Where are you from? ให้นักเรียนตอบพร้อมครูนะคะ I'm from China นี่ครูเติมให้แล้วนะคะ ดูจากชุด China จีนใช่ไหมคะ ต่อไป Where are you from? ตอบพร้อมกัน I'm from India นั่นเอง อินเดียนะคะ ดูสิคะ อินเดีย เอกลักษณ์ของอินเดียใช่ไหมคะ ต่อไป Where are you from? คนนี้มาจาก I'm from the United Kingdom นั่นเองค่ะ ชุดแบบนี้นะคะ มาจากอังกฤษแน่นอนใช่ไหมคะ ต่อไป Where are you from? I'm from Japan. Japan ญี่ปุ่น น่ารักน่ารักชุดแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป Where are you from? ตอบพร้อมกัน I'm from Thailand สวยงามมาก ดาวิกาใช่ไหมคะ มาจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่านี่คือเป็นประโยคถามว่าคุณมาจากที่ไหนนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ตอบว่าฉันมาจากประเทศอะไรก็ว่ากันไป อ่ะมาดูใบงานของเราค่ะ อ่า ใบงานของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคถามตอบเนี่ยลงไปในสมุดนะคะ จดลงไปนะคะ ส่วนตรงนี้ที่สนทนากันหนูอาจจะวาดรูปอะไรก็ได้ อาจจะไม่ใช่สองคนนี้ก็ได้ รูปอะไรก็ได้ แล้วแต่หนูจินตนาการนะคะ อ่ะ ประโยคคำถามก็ต้องมี where are you from ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย I'm from แล้วก็ชื่อประเทศนั้นๆนะคะ อ่ะ นักเรียนเติมชื่อประเทศให้ครูด้วยนะคะ ว่าหนูจะตอบอะไร อย่างเช่น หนูอาจจะวาดรูป รูปกระต่ายถือธงชาติของประเทศนั้นก็ได้ แบบนี้ก็ได้ให้รู้ว่ามาจากประเทศนี้อย่างนี้นะคะ อันนี้ตรงนี้ที่ถามอาจจะเป็นรูปปลารูปอะไรก็ได้จินตนาการได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ครูรู้ว่ามันมาจากประเทศอะไรให้นักเรียนวาดธงชาติก็ได้นะคะ หรือถ้าวาดคนก็ให้วาดรูปชุดประจำชาติที่บอกถึงว่าคนคนนี้มาจากประเทศอะไร ไม่จำเป็นต้องวาดธงชาติก็ได้ วาดชุดอะไรก็ได้ ชุดที่มันเกี่ยวกับประเทศนั้นๆ ถ้าคนไทยก็วาดชุดไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสเปน สเปนจะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ชุดประจำชาติของผู้ชายนะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนของวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันวันคลิปหน้าค่ะ